เจี๊ยบพิจิตตรา ตัวแม่ช็อตฟีล
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับความเจี๊ยบกับเจี๊ยบพิจิตตราค่ะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนางได้รับฉายาตัวแม่ช็อตฟีลแบบเวอร์เพราะไม่ว่าอะไรเป็นกระแสนะคะ คุณเจี๊ยบพิจิตตราจะเข้าไปช็อตฟีลแทบทุกคอมเมนต์ใน FB เลยค่ะ เจี๊ยบนะคะเข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานละครเรื่องแรกคือตะวันยอแสง ทางช่อง 3 ก่อนจะย้ายสังกัดมาเข้ากันตนาค่ะ จบการศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตส่วนตัวเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจก็สมรสกับบอยพีซเมเกอร์ได้เข้าพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2562 ค่ะ โดยทั้งคู่นะคะคบหาดูใจกันมากว่า 14 ปี และเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่ตลกและฮามากๆค่ะ ผลงานละครของเจี๊ยบพิจิตตรานะคะ มีมาตั้งแต่พ.ศ. 2540 ค่ะ ผลงานทางด้านภาพยนตร์ก็มีเช่นกันค่ะ ตั้งแต่ปี 2553 กับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก และ 30 โสดออนเซล นอกจากงานละครงานภาพยนตร์ก็มีผลงานโฆษณาเยอะแยะมากมายค่ะ รวมไปถึงผลงานมิวสิกวิดีโออีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset